การที่เราจะเป็นทหารที่ดีได้เราต้องเริ่มจากการ รอคิวเข้าห้อง หนึ่งคิวมาแล้วพลทหาร เรามาพร้อมกับความ ความอะไร เจอ the object ไอ้เหี้ย อะไรเนี่ยเพื่อนเพื่อน ชุดนักบิน นั่งหลบอ่าว ตัวไหน อุ้ยอะไรเอ้า ทำไมไม่มีชื่ออะ <laughs> เราจะมุ่งหน้า สู่สนามรบ ได้กลิ่นได้กลิ่น มันยิงตูดกู แล้วก็เกิดเลย ยังไงต่อ มันบุกกันมาเพียบ เยอะมาก บอกเลยว่าเยอะมาก ยิงติดเหล็ก เพื่อนเรากำลังจะแตกพ่าย อะไรเนี่ย เพื่อนมาพร้อมกับรถถังแล้วเราก็จะเป็นพลทหารกล้าที่กล้าแบบไปนั่งด้วย ยิงไม่โดน เฮ้ยมาใหม่ เอาดิเอาดิ ลาก กูลากจะรู้หรือเปล่าไม่รู้กูลากไว้ก่อน อุ้ยกระจุย นี่นะฮะความสนุกของเกม Battlefield ที่ไม่มีใครสามารถยั่งรู้ได้ ว่ากูล่วงแน่นอน โดนไปหนึ่งฉี่ในน้ำ ไม่รู้จักก็ต้องรู้จัก ปืนนี้ผมว่ามันดีดซ้ายขวามาก อะไรวะนะ ยิงตีน แล้วมันเป็นมันเป็นปืนที่ไม่ควร กูยิงตีน ไม่ควรที่จะ เล็ง ไอ้บ้า ไอ้นี่มันบ้าเลือด มาจอดอะไรนี่เนี่ย จะเดินท่ามกลางผู้คน ที่มากมาย ไม่ได้เลยวะปืนนี้ <laughs> Easy Buddy โคตรเยอะ สายตาคมยิ่งกว่าเหยี่ยว อุ้ยสไนโอ้ยมันสั่น <laughs> เรากำลังจะแพ้ ตึง กูหาห้องใหม่เลย รอคิว เอาล่ะสหายร่วมรบ เราจะต้องลุยกันแล้ว กูเร็วกว่า ฮ่า เมื่อยอะดิ ขึ้นรถเลย อะไรวะเนี่ย <laughs> ดิ่งพื้น หูหูรถ รถหรือพลาสติก กูลงก็ได้ ในนี้ไม่มีคน เจอ อู้หูยดัก เรามีให้เลือกสองตัวเลือกระหว่างรถสุดโหดแน่น ปับกับ เหมือนเดิม อะไรวะ มัวเป็นมอไซค์ ลุย แม่งเต็มเลย <laughs> กดผิด ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว โดนกูแน่ อย่าเห็นดิ อย่า ถอยครับ ถอย จะเล่นกับ เล่นกับความเนียน กูโดนกู โดนกู อุ้ย ไม่พังวะ เดี๋ยวติ่งหนึ่ง <laughs> ไปเพื่อน เข้าไป เข้าไป เข้าไปทุกคน ไป นี่ สู้ดิ เออ สู้ดิ เฮ้ย เนียน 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 เอ้ย มันนอนเนียน มันนั่งเนียน แม่งเนียนด้วย เข้ารู
Ich werfe eine Bombe.
ที่นี่มันศักดิ์สิทธิ์เว้ย ฮ่าฮ่า เราจะเดินไปจุดดีเป็นเวลาเจ้าที่ไกลเขาเรียกว่าอะไรวะ ระยะ ห่าง สองร้อยเมตร ฮ่าไม่ไกลเกินเอื้อม หุยโล่ง ฮ่าฮ่าโดนกู แคมป์ในมุมมืด ไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้แล้วทำไมมันมืดจังเนี่ย ย้อนแสง หุยคนเดิน นี่ไงแม่งดักกู